สวัสดีครับคืไงบ้างครับกลับฝรั่งเศสเลยนะก็รู้สึกว่าคิดถึงฝรั่งเศสแล้วตอนนี้ทำไมมันทำไมถึงคิดถึงผมชอบผมชอบอากาศผมชอบเมืองผมชอบแบบสิ่งแวดล้อมชอบคนที่ไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเปนมันก้อะเออนั่นสินี่ โอ้ยเราอยากพูดมากเลยรูปในไอจีของหนูไปแน่ะพักแนรูปเคยโหอันนี้บอกเลยว่าเหมือนได้แบบเหมือนมากและหล่อมากอันนี้คือต้องยอมจริงคือเอานี่นี่โดยชมเหนึ่ยิ้มใหญ่คือหล่อมากเอาจริงๆนะรูปนั้นอ่ะเซฟก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วคัาลอนถ่ายให้คือจะบอกว่าเซ่แบช่วยถ่ายให้ แต่ว่าไม่รู้ว่าพี่อู๋จะชอบมากน้อยแค่ไหนชอบชอบมากเลยชอบจริงเหรอใช่เอาจิแต่ว่ายังมีเยอะไงมีหอยเฟลน้องก็เป็นคนถ่ายให้ผมได้แต่ผมดองไว้ก่อนเอาเอาแล้วเราจะได้ตับชมสิ่งนี้เมื่อไหร่อ่าตัวค่อยๆไงค่อยๆปล่อยออกมาแต่วันนี้พี่อู๋แบบว่าแต่เขาโบนท้าแบบแบบแบบนั้นมีแอนแบบนี้อะไรแบเอออ๊ยปวดคออะไรอย่างเงี้ยถ้าปวดคอเออ ใช่ไหมล่ะชอบไหมล่ะเออใช่เขากำลังฝึกเป็นพี่วัยเอกอยู่นะใช่ช่วงนี้ฝึกเป็นพี่พระเอกแบบช่วงนี้ก็ดึงขึ้นกึ่งขึ้นนิดนึงแต่เราว่าสไตล์ปกติตามสไตล์เรานะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ได้ผลกต้องมูสบาคีนาใช่ฮะต้นปีนะคถูกต้องเป็นไงคะรับรับคู่มือสจาบคนดังเพิ่มขึ้นยังโอ้ยเอาจริงไหมมีคนปามาแล้วผมหลบ เราให้รับเราคูาหมารับหน่อยไหมมีคนเมนต์ไงบอกว่าว e hey hey hey, IR ิธีรับมือเอ้ยให้คู่มือให้คู่มือดาราคู่มือดาราปาปุ๊บฟิวโลปปุ๊บเอ้ก็เอาจริงเออมิสเตอร์แฟนบอยก็แบบถ่ายต้นปีใช่ไหมครับพวกเดี๋ยวพวกเราก็แบบก็คงจะได้แบบเวิร์กช็อปมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็คงจะมีแบบข่าวดีอีกแบบไม่นานแหละใช่ใช่ใช่ มีแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวได้เลิกดีมีหลายอะมีหลายแต่มันไม่ใช่แค่มีแบบแฟนบอยไงมันมีกหลายไงใช่งานก่อนไปเลิกดีครบรอบหนึ่งปีครับผมเป็นไงครับทันครบรอบหนึ่งปีก็ท้องหันโอ้ยไหนอะอันไหนไหนอะโชว์หน่อยสิวันนี้เออเใช่เสื้อเหรอตัวเออเต้องยืม ขยิงตัวาครับโหเฮ้ยมเมื่อกงม่ีฟ้านหรือว่าอยอยู่อ๋อมาพี่แบก180เออเป็นไงคะดีใจครับดีใจใช่ก็คือวันนี้เฟียวคือที่เฟรมเลือกเข็ผ่นให้ผิวเพราะว่าคือคือเราเห็นแบบว่าไอ้ผิวใส่อเซอร์เงี้ยก็แบบเอ๊ะ เฮ้ยับผิวก็มีเยอะแล้วนี่ว่าเออแล้วผิวก็แบบเออถ้าเป็นแบบเสื้อผ้าก็รู้สึกว่าใส่ได้ไม่บ่อยแบบว่ามันใส่ในเวลาง,งานก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออเอาเป็นเข็มขัดดีกว่าเพราะเห็นผิวไม่ค่อยมีเข็มพันเข็มพันยังน้อยอยู่แล้วก็วเลยคิดว่าเอ,อ้ยถ้าเอาเข็มขัดให้ผิวก็ได้ทํางานได้เออมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนฮะเพราะว่าเรามัดใจเขาได้แล้วเราก็อยากจะมัดตัวเขาว้ใช่ก็้วจะเอาเข็มขัดให้พันมัดคลุเลย อะเป็นไงบ้างคะดีครับชอบมัดใจได้เราใช่อบมัดได้ไหมมัดได้มัดได้ครับแล้วเล่าและเล่าสุดมัดได้ครับฮะแล้วเราให้อะไรกับเราซื้ออะไรให้กับผมซื้อแว่นตาครับใช่แว่นตาทำไมอ่ะจริงจริงแล้วเห็นเราชัดๆเฮ้ยนนท์นนท์ มันกันแดดอะดีมันคือมันกันแดดอ่ะมันคือมันกันแดดจะได้ฟัองพัดเจิดจ้าของเราใช่แล้วครับออร่าผมเองได้ลองใส่ไได้ลองใส่แล้วก็คือมันพอดีกับหน้าเซฟเลยมันเข้ากับหน้าเซฟใช่แต่ประเด็นคือมันเป็นแว่นกันแดดไงบอกแล้วว่าผมเลือกมาดีเป็นไงล่ะแล้วมันเป็นไงมันมันคือจุดประสงค์อ่ะพผ่ว่าบอกว่า เออเอามากันแดดใช่ไหมแล้วมากันออร่าตัวเองที่มันจะออร่าพี่อู๋ที่มันจะเข้าตา safe เขาบอกเราอย่างนี้จริงๆเหรออ่ะพูดออกมาสิไม่ไม่ตัดอะไให้พี่อู๋ี่ร้านไก่นะก็ตัดแต่ตัดแต่ทำตัดที่ย็นของผ่านนะครับอ่ะอันนี้พี่เลือกเองนะเออใช่ใช่คือผมจะบอกว่าผมเนี่ยมองหน้าน้องบ่อยมากเพราะผมแบบไม่ถ้าเราใช้ไม้์วันทันเนี่ยเราจะรู้เลยว่า น้องก็จะรู้เลยว่าเราจะซื้อแว่นให้ผมเลยแบบตึดตึ๊ดตดตดตเรา้สาตาดใช่แบบโอเคได้ละมรอให้เราพูดว่าไนี่เลืก็งว่าจะชอบนะยออซื้อแว่นตาให้ซื้อแว่นตาให้พอ๋อซื้อแว่นตาก็คือที่ผมบอกว่าผมซื้อแว่นตาให้น้องเพราะว่าคือเห็นน้องใส่ไปสนามบินบ่อยเออแล้วน้องก็จะแบบ แอคคูแอคคูอ่อะเราก็แบบรู้สึกว่าเออถ้าแบบแว่นเนี้แบบเราซื้อให้อะไรน้องอาจจะเฮ้ยใส่ไปสนามบินใส่ไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะ,อะแอคได้อยู่อันเนี้ยบอกเ,ออเลยว่าเฟี้ยวแต่ก็คือการอล่าอยู่ได้ด้วยเพราะทำไมมันเจอจระเนีเยรอเดี๋ยวแบบดีแก้มเราเหรอ เปัดออล่าออกให้เอากลับมาเฮ้ยทำไมมันแบบมันเยอะเฮ้ยหมูทำอะไรทำไรอ่ะคือเซฟไม่เห็นเมื่อกี้ไม่ทันเออกลับมาละแี้วไม่เดี๋ยวนี้ทำไมเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคุณแบบดูแบบพยายามใช้หน้าที่การงานตอนเล็กตอนร้อยตลอดเลยครัเออจริงเหรอไม่ไม่ค่อยรู้ตัวเลยฮะเฮ้ยทำเนียนหรือเปล่าเออหนึ่งปีมานี้เรายังห่วงเขามาก ขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าก็ห่วงไหมห่วงแต่ว่าเรียกว่าเข้าใจโลกแห่งความจริงมากขึ้นเออทำไมแบบว่าเอ้ยแบบต่างคนก็อาจจะมีความชอบที่แตกต่างกานันออกไปอะไรอย่างเงี้ย <บ S 1> ใช่เราก็ไม่สามา,าออรถอันนี้เราจะพูดถึงใครชอบการเรืย้ยงว่เออแต่คุณก็ถล่มเลี้ยงนึงทิ้งหมดเลยแลนี่เออถล่มได้ชั่วคราวแหละ เออแต่ว่าเข้าใจนะหมายถึงว่าอย่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่โกรธอะไรเลยใช่เออไม่ได้โกรธแ่ไม่เข้าจริงจริงจริงเออเชื่อเชื่อเชื่อแบบว่าแบบว่าเล่นได้ <c oughs> เล่นได้เล่นได้เล่นได้ไม่ว่ากันเออเอาไงล่ะเรายังไงเข้าใจเข้าใจว่าคุณเล่นห่วงห่วงเขาเพิ่มขึ้อป่าหวงหวงอ่ะพูดแล้วว่าห่วงแล้วถ้าออกกองอย่างนี้จะทำยังไงเนี่ย เรื่องงานไงเรื่องงานเราต้องเข้าใจใช่ถูกต้องใช่ใช่ก็สมมติเข้าซีนพี่ถามมาหนึ่งปีเนี้ยเราห่างกันมากที่สุดกี่ชั่วโมงโอ้โหหนึ่งปีนี้สามวันอ่าผมว่าสามสี่วันนะระยะเวลาสุดแล้วสวันเยอะสุดแล้วมันเป็นยังไงพอสามพอวันที่หนึ่งมันเป็นอาการยังไงโอ้อาการมันก็แบบว่าเริ่มขาเริ่มสั่นก็นั่งอะไรอย่างเงี้ย ตาเริ่มกับพี่ไม่พร้อมกันเจ้าวันเราข้อที่สองข้อที่สองอะแล้ววันที่สองลิ้นชาอะไรเนี่ยแล้ววันที่สามพอละพอละจะเซฟรึยังน่าห่วงอยู่วันอย่งเงี้ยมันก็แบบว่าเออครับยิบถึงอะไรอย่างเงี้ยลงเอ็กก็แบบบ่นมากอะไรอย่างเงี้ยเออบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วแบบว่าคือมันก็หมายถึงว่าแบบเอ้ยต้องประมาณแบบสี่ห้าวันอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเราก็จะแบบ ไม่เจอหน้าเลยแล้วส่งข้อความถามไปส่งสิก็วันไหนก็เอาจริงก็สมมุติถ้าวันหนึ่งอ่ะคือเลยวันหนึ่งเราต้องส่งละเออส่งไปถามบ้างก็แบบเอ๊ทำหรือว่าแบบส่งติ๊กคอนเทนต์ติ๊กตอกไปให้น้องดูแล้วจะส่งอะไรที่มันปั่นๆอะไรอย่างเงี้ยเล่นเกมไหมอย่างเงี้ยก็ชวนน้องเล่นโรบอทอยู่อุ้ยพูดชื่อเลยปะได้พูดชวนน้องเล่นโรบอทอยู่ใช้ แล้วไงแล้วเราเราคันไม่ได้เลยหรอมันไม่ได้เลยอ่ะมันห่างเขาแบบสักนิดเป็นไม่ได้เลยหรอก็ได้ก็ได้แต่ว่าเอ้ยก็มันก็ต้องมีพิมพ์บ้างอ่ะมันก็ต้องหาก,กันบ้างน<ห>เนาะเฮ้ยโทษครับเปลีย<ห>่ยนไปนะปีหนึ่งอะ่ะทำไมคุณแบบจากคนตึงตึงฟูทำไมคุณแบบคุณเป็นขี้อ้อนอะไรอ้อนเซฟตลอดเลยตอนเด็เวลาเขาอ้อนเขาอ้อนเขาอ้อนแบบไหนคือเขาก็จะมาแบบผมมามาแบบ จะเอาอะไรก็แบบหยิบให้หน่อยนี่านี่อันนี้อยากได้ทำให้หน่อยมาแบบอ้อนหนุยๆเออเวลาเออเขาทำยังไงอะไรฮะอะไงต่ออะอะไรต่อไม่คิดถึงไหนแล้วอ้อนเขาอยากได้อะไรอย่างไรหยิบหยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อยอยากอยากอยากได้นั้นอะคือผมจะไม่ได้แบบจริงๆมันคงไม่อ้อนแบบว่า Icana, ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ไะไม่ใช่เลยอันแรกอันนี้อูทำอันนี้อันนี้อัเนียละ yes. อันนี้เนียละอันนี้เนียละอูใช้นด้ที่ํางานชิ้นเฟือเหมือนกันนะอาหรอเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ในงานโอ้ใช่ใช่เมื่อวานอู๋ก็ไปดมเขาได้กลิ่นจากเขาคืออะไรก่อนอ๋อดมดมหัวว่าสาผมหรือเปล่าแอันนั้นทไมต้องมาทำอย่างนั้นจิ๊ ไม่ทำไมไม่ไปดมตอนที่ท่องแต่งตัวเออไม่เรามันอยู่ในระยะพอดีไงแบบไม่แต่ว่าตอนอยู่แต่งตัวคุณก็อยู่กันแต่นี้แต่ว่าหลายคนตอนนั้นคนหลายคนทายเห็นเนีเนียไอ้เสียงในหัวมาเมื่อกี้ว่าคุณจะหันมาดมเออใช่ไหมคุณจะทำอีกแล้วอ่ะก็มันอยากดมมาดมแล้วมเออทำไมทำไมอ่ะดม มันแบบกลิ่นเซมันเป็นยังไงเลยอธิบายกลิ่นเซฟเซอะไรอ่ะก็กินเหม, <c oughs> มือนมนุษย์เลยครับกินแบบไหนมันต้องมีการเปรียบเทียบสิเห <c oughs> มือนคนอ่าเหมือนแมวปลอมตัวมาเป็นคนแมวยืนได้ <c oughs> ใช่แมวสองขา อย่างนี้มันก็ต้องมันก็เป็นกลิ่นอยู่แล้วตายตัวแล้วค่ะเราต้องดมบ่อยๆเออฮะทำไมเราต้องดมบ่อยๆอืออันนี้ว่าอันนี้คือทำบ่อยใช่ไหมอืออันนี้คืออะไรว่าทำบ่อยอะไรนะครับอันนี้แปลว่าเธอทำบ่อยก็ทำบ้างทำบ้างเพราะว่าฉัแอบทำมันเออทำไมแลไวนะคุณเด็กคนนี้แค่บอกเราหลุดแล้วโปแล้วโป้ละไม่ก็มีบ้างมีบ้างก็ต้องมีบ้างเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอย่าอูดถ้าไมู่ดชอบแบบนี้น่ารักไม่ผมผมชอบเล่นกับน่ารักคืออะไรน่ารักอยู่ดีๆน่ารักคือแบบอันนี้คือหมายถึงใช่หรืออะไรไม่คือแต่แมว่าผมมาชอบแบบแกล้งแกล้งแต่ป่ะแบบบางทีแบบอันนี้มันไม่ใช่แกล้งเฮ้ยแบบคนอื่นอาจจะดมแล้วแบบอุ้ยหอมจังเลยไมปไม่ไปดมไปดึงนะเออเช่น เช่นใครรักตีหรอเห็นไหมทำไมทำสิ่งนี้อยู่แล้วก็จะไปลงคอทํทำไมเราไม่คือผมชอบแกล้งน้องไงเออไม่ต้องเซฟอ่ะไม่ไม่ไ้องเ่ไม่ไส่ไ้่ไอบแล้วนะกม่ไร่ไ้่ไมเนม่ไมไม่ไมมเม่ไไม่้่มหม่ม่มไ่ไไม่ไม่่่ ออยู่ไ้้กดวันนี้ผมมาช้าไงผมตามมาช้าผมมาต้องวันนี้ตัวแยกกันใช่พอวันนี้ไปทำพลังงานผมต้องขอหน่อยใช่ขออะไรขอดมหน่อยหรอขอทีขอทีได้ปะเออตาดอกนะครับไม่ตัดอันนี้มันเป็นเพลงถ้าถามหมายถึงว่าแปลว่าเธอมาเอมาเจอเซฟเธอก็ต้องเข้าไปใกล้เพื่อดมกลิ่นอย่างเงี้ยหรอใช่นะครับถ้ามาไปไหนมาก็ต้องกลับมาแล้วมาดมกลิ่นเซฟหรอก็จริงๆไม่ไม่ขนาดนั้นนะผมแค่แบบชอบดมแก้งเฉยๆแบบบางทีแบบเขาแต่ว่าแบบ สมมติน้องเพิ่งสระผมเสร็จอะไรอย่างเงี้ยคือลงไปอย่างเงี้ยคือเป็นเป็นการแกล้งกันแบบเอ็นดูว่เอ็นดูใช่อือก็ตอนนี้เราเพิ่งรู้ตัวหลอย่าที่เราโดนมาผมเพิ่งรู้ตัวเพราะโดนหลายรอบแล้วเนี่ยวันเนี้ยแต่แบบว่าทำเนียนไม่บางทีผมบางทีผมผมอ่ะีมีอย่างนึงผมชอบเปิดแฝดแฝดแล้วก็ส่องเข้าไปในหูดูใช่ทำทำไมอ่ะอู๋ทำเพื่ออะไร แต่ว่าเซฟก็ไม่เคยให้สอนนะคือหมายถึงว่าแบบชอบมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยคือเซฟว่าจะหลบหลบหลบอย่างเงี้ยเออแล้วเราเราเราทะเลาะกังต่อก็ไม่ทำไงก็รอรอจนกว่าน้องจะเผลอแล้วเราก็ค่อยส่องเข้าไปใหม่ไม่ไม่ได้เผลอบอกเลยเผลอเซฟก็มีเผลอทำทำไมทำทำไมเออแบบทำทำไมผมก็ไม่รู้ว่าผมทำทำไมแต่ว่าชอบทำชอบแกงชอบชอบชอบแกล้งชอบแกล้งเฮ้ยอือ ไม่ละไม่ชอบเอาแล้วถ้าเธอชอบแก้ทุกคนกะเดิ้ที่นี้หรอพี่อู๋ก็แก้เซฟคนเดียวเนี่ยเออเออใช่แล้วทำไมต้องแก้ผมคนเดียวฮะทำไมต้องแก้ผมคนเดียวตัวเท่านี้มันน่าแก้งไงคืตัวเท่านี้เท่านี้น่าแก้งตรงไหนมีทำมเนี่ยเราต้องตอบคำถามไปเองนะอู๋ไม่คือมันก็เป็นแบบสรุปง่ายๆคือตอนนี้คุณหนักชอบในกลิ่นของเซฟใช่ไหม คือปีน้องก็ฉีดน้ำหอมนะน้ำน้ำหอมน้ำหอมไอเราชอบกลิ่นเซฟใช่ไหมที่หนึ่งที่ถามขนาดนี้คำถามสุดท้ายคือกลิ่นเซฟเป็นยังไงกลิ่นเซฟเป็นยังไงคือผมก็ไม่สามารถที่พายออกมาเป็นกลิ่นได้คือต้องบอกว่าไงกลิ่นเหมือนแบบว่าลดเมย์ผสมยาสระผมแล้วก็ผสมกับขวดน้ำนี่หรอฮะมันเป็นที่เสื้อเขารู้เปล่าผมอาจจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือเปล่า แล้วเราก็กลับไปให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อืมมันก็จะไม่แบบซิกเนเจอร์สิเอา <c oughs> พี่จะได้แบบมีเอ่อกลิ่นเซฟอยู่ที่ตัวพี่เป็นยังไงแบบเอาน้ำหอมอันเดียวปรับผ้านุ่มเดี๋ยวอันจบเหมือนมันก็ไม่มีอะไรหมายถึงว่าแบบ <c oughs> เอ้ยแบบเาขาจแบบเสื้อหรือที่แก้มหรือที่ตัวกินอยู่ตรงไหนกินอยู่ตรงไหนครับคือผมก็แบบเข้าใจว่แบบ คือแบบว่าคือดมที่หัวบ้างอ่ะกลิ่นก็จะเป็นยาสระผมไงอ่าดมตรงตัวโดมตรงนี้อ่ะมันก็จะเป็นกลิ่นแบบไอ้ยแบบสบู่อะไรอย่างเงี้ยเออเออเออโอเคครับเซฟเราพี่หัมีไหเราติดอะไรอย่างนี้ยเหมือนกับเขาบ้างไหมเออเซฟไม่ติดอย่างเงี้ฮะเสียใจแล้วนะโอไม่ก็คือแบบว่าโป๊ะอะไรฮะ ปกติแบบว่าเออเซฟไม่ได้มาโดมอะไรอย่างงี้หรอกแบบติดตัติดแบบแค่แบบแบบเอ้ยชอบอยู่ใกล้ชอบสังเกตอะไรเงี้ยติดแบบมองตามตลอดหาตลอดอะไรอย่างงี้แต่ว่าไอ้อย่างเมื่อกี้ผมนั่งในงานเฮ้ยพี่พี่หนหนุ่มว้าวเป็นชั่วโมงเป็นอะไรหรือเปล่ามันหายไปวเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแบบเป็นอะไรอารมณ์ไม่ดีหรืออะไรยังไงไม่รู้เอออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบติดแบบติดตัวอยู่ใกล้ เปิดกันแล้วกันเดเดือนหน้าก็แบบเรือนสุดท้ายครับผมเราจะมีอะไรแบบมาให้แฟนๆได้ดูวงมาอะไรอ่ะแบบคอนทัวร์คอนเทนด์อ๋อเดือนสุดท้ายคอนทรใช่คริสต์มาสจริงๆนี่ผมว่าคริสต์มาสคิดว่ามีอยากอยากจะทำอะไรซื้อของขวัญให้ไหมล่าไม่ให้ผมแต่งอยากแต่งเป็นอะไรนะที่ที่เราคุยกันอ่ะคือเดฟหัวผมว่าต้องคิดมาก อยากแต่งเป็นอะไรคะกวางเรนเดียร์ไหมเฮ้ยแต่งเซสแต่งไปแล้วนี่วาปีแล้วใช่เอาจริงต้องรอดูใช่ใช่ต้องรอดูดีกว่าจริงก็มีมีคิดต้องต้องค่อยคิดต้องจึ้งเพราะว่าคิดก่อนสองสองคอนเทนต์น่ะที่ผ่านมาอย่างลอยกระทงหรือว่าจะเป็นฮาโลวีนอะไรเงี้ยคือเราติดงานวันแบบมันค่อนข้างที่จะแบบอันนี้มากคือ จริงๆแล้วมันมันทำได้นะแต่ว่าแบบสมมติถ้าเราไปทำอย่างเงี้ยก็เท่ากับวันว,วันพรุ่งนี้เราต้องแบบกลับบ้านไปปุ๊บอ่านั้นปุ๊บเปลี่ยนชุดปุ๊บรถมารับเลยทันทีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอาจจะท,ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราน้อยลงไรเงีย <c oughs> ได้ครับได้เด<อ>ี๋ยวเสิร์ฟเด<อ>ี๋ยวเสิร์ฟเลยย้แน่ใช่เจอแน่เจอแน่เจอแน่นอนตาผมถามพี่บ้าง ก็รอลอนกันยังถามได้แต่พี่ถามกลับนะอโอเคฮะก็ฝากเราสองคนด้วยฮะก็ตอนนี้ก็ซีรีส์ก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าใกล้จะเริ่มเปิดกล้องแล้ว Yes รับสุดใจในแฟนบอยมิสเตอร์แฟนบอยด้วยนะฮะแล้วก็ระหว่างทางระหว่างรอมิสเตอร์แฟนบอยเดี๋ยวจะมีอะไรทุกคนได้ติดตามแน่นอนก็รอดูฮะว่าจะมีอะไรแต่บอกเลยว่า ต้องเป็นอะไรใหม่ๆและสนุกแน่นอนใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับมีผมรับบทเป็นเตอร์ครับน้องเซฟรับบทว่านแล้วก็พี่เจมรับบทเป็นนายส่วนลวจินรับบทเป็นเลนจิฮะเลนจิแล้วก็แพตจิรับบทเป็นไทยครับผมก็ฝาก5คนนี้ด้วยนะครับผมจำคนออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับถ้าทำได้ให้สมกับการรอคอยของพี่ๆครับผม้ฝากด้วยนะครับ Welcome to Star Society